โอ้ย พี่น้อง แม่นเบิดเอาโลดนี่ แม่นเบิดจ้ะ พุ้น พุ้น พ่อใหญ่ว่ามาพี้ มาพี้ ว่าซั่น อุ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย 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 กำลังอ่อนๆ พุ้นน่ะ นี่ เพิ่นกำลังออกดอกจ้ะนี่ เนี่ย เอา เช้านี้ก็มาโผล่อยู่ทะเลจ้ะ ลูกค้าแจ้งว่าเรือมันมีเสียงดังว่าซั่น ก็พากันมาซ่อมเรือล่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ อุ้ย เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งจ้ะ บรรยากาศท่าเรือ ท่าเรือนี่ก็เช่าเพิ่นเด้อจ้ะ เช่าเพิ่นเป็นรายปี ซ่อมเรือได้แล้วก็สิพากันไปเข้าป่าเด้อพี่น้องจ๋า นี่ เขามาซ่อมเรือ แต่ว่ายายจิ๋วก็เตรียมกะต่ามาพร้อม ถุงมือ มีดพร้อม สิไปเก็บผัก ลูกชายคุณสามีว่า พู้นล่ะจ้ะ พุ้น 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 บรรยากาศ พุ้น อยู่ทะเลฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้น เพิ่นสิมีป่ากระเทียม ต้นกระเทียมป่าจ้ะ พ่อใหญ่ก็เลยว่ามื้อนี้มาซ่อมเรือ ถ้าซ่อมเรือได้สิพาไปเก็บกระเทียมป่าว่าซั่นพี่น้องจ๋า เอามาลุ้นกันว่ายายจิ๋วสิได้ไปเก็บกระเทียมป่าบ่เนาะจ้ะ มาลุ้นให้พ่อใหญ่ซ่อมเรือได้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะ ไปละจ้า ยายจิ๋วสิได้ออกป่าแล้ว พุ้นบรรยากาศทะเลจ้ะ คุณสามีเตรียมอุปกรณ์มาตกปลาพร้อมเด้อพี่น้อง มาก็บ่ให้เสียเที่ยวจ้ะ เพิ่นมักตกปลาก็ให้เพิ่นตกปลา ยายจิ๋วมักเก็บผักก็สิได้ไปเก็บผักจ้ะ เอา อู้ บรรยากาศ ไปจ้า ออกเดินทางกันเลย มาถึงแล้วพี่น้องจ๋า ป่ากระเทียม โอ้ย สิได้เก็บกระเทียมป่าแล้วจ้ะ บรรยากาศ โอ้ย วิวหลักร้อยล้าน ป๊าด แม่นบ่ล่ะ มันหญ้าบ่ล่ะ โอ้ย แต่ว่าทรงคืออยู่พี่น้องจ๋า เขียวๆ พุ้น เดี๋ยวเรือเขาจอดไสบาด แม่นอยู่บ่เจ้า อ๋อ แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า พุ้น พุ้น แนมไปเขียวๆ พุ้น แม่นจ้ะ แม่น แม่น แม่นเลยนี่ นี่ นี่ อ้าว เรือจอดแล้ว ไปจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้ะ ผูกเรือไว้ ไปเบิ่งกันพี่น้องจ๋า เพิ่นว่าป่ากระเทียมป่ามันอยู่ทางนี้ ขึ้นทางไหนล่ะเจ้าว่า ป๊าด พี่น้องจ๋า พุ้น ไปจ้ะ ไปหาทางขึ้นกัน บุ้ย วิวหลักร้อยหลักล้าน โอ้ย วิวสวยแฮงจ้ะ เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบ อ๋อ ซ้อนจ้ะ ถ้ามีแดดนี่สิงามกว่านี้ พุ้น บ้านชาวบ้านเพิ่นอยู่พุ้น พุ้น พุ้น เอาไปเบิ่งอันป่ากระเทียมป่านำกันจ้ะ อุ้ย ครั้งแรกของยายจิ๋ว ดีใจทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นจ้ะ บ่เคยเห็นกระเทียมป่าจักเทื่อ ลูกชายคุณสามีเด้อ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยมาเก็บ เพิ่นก็เลยบอกแหล่งมันจ้ะ ยายจิ๋วก็เลยสิได้มาเห็นกระเทียมป่ามื้อนี้ละมื้อแรกในชีวิต ป๊าด อุ้ย แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า แม่นเบิดเลยนี่ นี่ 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 ป๊าด ผักหนอกฝรั่งก็มีบาดนี่ เอา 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 ใบบัวบกฝรั่งก็มีเต็มเลยน่ะ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งแน่ พุ้น พุ้น แม่นเบิดเลยนี่ นี่ นี่ก็เป็นใบบัวบกฝรั่งเลยเนี่ย นั่นกำลังออกดอก พุ้นกระเทียมป่า อ้าย ดีใจ ดีใจพี่น้องจ๋า ครั้งแรกในชีวิต ไปไปไป สิพาไปเบิ่งก่อน พุ้นพ่อใหญ่ว่ามาพี้ มาพี้ว่าซั่น อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทางเข้าก็ยากลำบาก แต่ก้อนหินจ้ะ ป๊าด แม่นวะ This the right one? อุ้ย พี่น้อง มาพี่น้องจ๋า อุ้ย มาเก็บกันเลยพี่ ยายจิ๋วบ่เคยเก็บเด้อจ้ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเก็บเอาแบบใด บ่ฮู้ว่าเพิ่นเก็บเอาส่ำใด มันแก่แล้วไป แต่ว่ามันกำลังออกดอกแหม อุ้ย เขาเอาแต่ดอกมันบ่ ต้นแก่ส่ำนี่มันกินได้บ่ ยายจิ๋วบ่ฮู้จักจ้ะ บ่เคยเก็บแหมพี่น้อง แต่ว่า อุ้ย ตื่นเต้นแท้ เอาไปนำ เอาต้นอ่อนมันไปนำจ้ะ ป๊าด บ่เคยได้เก็บ บอกความรู้สึกตอนนี้ได้เลยว่าตื่นเต้นแฮงจ้ะ ดีใจ อุ้ย กระเทียมป่าพี่น้อง มันออกดอกแล้วเนี่ย เนี่ย โอ้ย ดีใจแท้ ดีใจหลาย มาจ้ะพี่น้อง มาเก็บกันม่วนๆนำกันมาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆยายจิ๋วนี่ เจอแล้วเด้อจ้า ดงกระเทียมป่า เมืองวอนดาที่ยายจิ๋วอยู่เด้อจ้า วอนดาประเทศนอร์เวย์ เจอแล้วจ้า ได้เก็บนำหมู่เพิ่นแล้ว กระเทียมป่านั่นพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้น พุ้น อุ้ย ยายจิ๋วขออนุญาตดึงเอาจังซี่ล่ะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นทาง มันเป็นเขาชันๆจ้ะพี่น้อง สิมานั่งปาดเอามันก็ยากเนาะ มันมีมือเดียวล่ะจ้ะ มือหนึ่งก็ถือกล้อง อุ้ย กำลังออกดอกจ้ะนี่ เพิ่นกำลังออกดอก จักหน่อยนี่ อาทิตย์หน้านี่แก่แล้วนี่ออกดอก โอ้ โอ้ กะต่าขวมซะบ่ได้ เลือกเอาก้านอ่อนๆเพิ่นเนาะ ต้นหลาย ร้าวอย่างเดียว เวลานี้คือร้าวอย่างเดียวจ้ะ บ่ได้เลือก แม่จิ๋วว่าเพิ่นยังอ่อนอยู่นี่ส่ำนี่ โอ้ย บุญวาสนา เดี๋ยว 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 กะต่ากะบ่กะต่าพี่น้องจ๋า โอ้ย กะต่ากะสิขวม ออนซอนผักกะออนซอน บ่ได้ปาดเอางามๆดอกเด้อพี่น้องจ๋า ร้าวคือเก่า เอ้ย เบิ่งแหน่พุ่น ป๊าด พี่น้องจ๋า เจอแล้ว เจอดงขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์มหัศจรรย์ ขุมทรัพย์แห่งกระเทียมป่า โอ้ย พี่น้อง แม่นเบิดเอาโลดนี่ โอ้ย ออนซอนจ้ะ ออนซอน แม่นเบิดนี่ นี่ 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 แม่นเบิด กำลังอ่อนๆเลยนี่ ปาด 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 ปาด
Hier, komm hier ab, so.
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้ย เอ้ย วางกะต่าก่อนจ้ะ วางกะต่าก่อน อุ้ย พี่น้องเบิ่งพู้น พู้น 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 แม่นเบิด แม่นเบิดเอาโลด
Hier, von hier.
เบิ่งแน่ อ้อมแอ้มอยู่นำยายจิ๋วนั่น แม่นเบิดจ้ะ พู้น อุ้ย นั่นน่ะ จอดเรือไว้นั่น ขึ้นมานี่ โอ้ย เก็บจ้ะพี่น้อง เก็บ เก็บจ้ะ ออนซอน ออนซอน พู้น อุ้ย เราเก็บแล้วเอาแต่ใบมัน โอ้ย เจ้าก็เก็บต่ำๆกว่านั้นแน่ โอ้ย ก็เลยจั่งเอาแต่ใบมัน ข้อยก็อยากได้ก้านมันอยู่เด้เนาะ เจ้าว่าบ่ นี่ อุ้ย จักสิเลือกเอาจั่งใดพี่น้องจ๋า อ่อนเบิดซุอันเอาโลดนี่ นี่ก้านใหญ่ๆจั่งซี้นี่ นี่ อุ้ย นี่ นี่กำลังแซ่บเลยนี่ โอ้ย ออนซอนจ้ะ ออนซอน ออนซอน น้องออนซอน บ่มีคำใดที่สิบรรยายได้จ้ะ ครั้งแรกในชีวิตของการเก็บกระเทียมป่าในนอร์เวย์ โอ้ย เบิด เบิดคำบรรยายจ้ะ แม่นเบิดเอาโลด โอ้ย ยายจิ๋วว่าผักอื่นเพิ่นก็สิหลายอยู่นี่ นี่ พุ้นน่ะ ขึ้นไปพุ้นแม่นเบิดพี่น้องจ๋าพุ้น เขียวสุดลูกหูลูกตา เก็บแต่อยู่นี่ก็เก็บบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ บ่ต้องขึ้นไปให้มันเมื่อย ส่ำนี้ก็กินบ่เบิด เอา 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 คาแต่เว้า เก็บจ้ะ เก็บ เก็บ เฮ้ย เก็บแล้วจั่งไปนั่งคิดเมนูอยู่บ้านเนาะ สิเฮ็ดอิหยังกิน พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย อ่อนๆเลยนี่ เอา ขออนุญาตดึงเอาจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่ได้เอามีดตัดเด้อ มันค่อนข้างสูงเลย ค่อนข้างยาวเลยจ้ะ อุ้ย กำลังออกดอกก็มีพี่น้องจ๋า เนี่ย กำลังเป็นซวมดอก เนี่ย โอ้ย ออนซอน เก็บกองไว้ก่อนจ้ะ กะต่าอยู่คนละหม่อง อุ้ย มันก็เป็นผักอันนี้ คือหญ้าหวานเนาะพี่น้องจ๋านี่ โอ้ย ยายจิ๋วก็จักสิเก็บเอาหม่องใด ออนซอน เต้นไปเต้นมา งามเบิดสู่หม่องจ้ะ เก็บจั่งใดจั่งเต้นไปเต้นมาอยู่ พุ้นน่ะพี่น้องจ๋า เอ้ย สิบ่ให้ยายจิ๋วออนซอนจั่งใด หมู่เจ้าเบิ่งเอาติล่ะนี่ ครั้งแรกในชีวิต อุ้ย อุ้ย 100 ครั้ง 1,000 ครั้งก็บ่ส่วงจ้ะ อุ้ย แม่นเบิด แม่นเบิดจ้า มาเด้อ เก็บผักนำยายจิ๋วเด้อ เก็บจ้ะ เก็บก่อนเพิ่นสิเป็นดอก อาทิตย์หน้านี่ก็สิคือสิมันสิออกดอกแล้วล่ะนี่ เพิ่นกำลังเป็นซอมดอกจ้ะพี่น้อง นั่น นั่น กำลังเป็นซอมดอก อู้ ป่ามันเป็นชื้นๆ เนาะ ป่าแถวนี้มันชื้น น้ำมันไหลลงมาจากนำภูเขาจ้ะ ผักมันก็เลยเกิดดี ผักมันมักความชุ่มชื้น อุ้ย มึงเนี่ย พุ้นน่ะ ล้าวไปจ้ะ ทั้งผักทั้งหญ้า แถวนี้ดงอัน ผักอันนั้นก็หลายจ้ะ ผักอัน ผักอิหยังเนาะ โอ้ย ผักใบบัวบกฝรั่งนั่นจ้ะ ก็หลาย อุ้ย แม่นเบิดเอาโลดพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ย ออนซอน ออนซอน ออนซอนจ้ะ ล้าวเอาเลย พุ้นน่ะ นี่เพิ่นได้น้ำแฮงงามนี่ นี่ นี่ แฮงงามจ้ะ โอ้ย น้ำไหลลงมาจากอันภูเขา โอ้ย ยังอ่อนๆ อยู่นะ โอ้ย หันไปทางใดกะแม่นจ้ะ อ้อมข้างอ้อมแอว แม่นเบิด แม่นเบิดเอาโลด จักสิล้าวเอาทางใด ทางใดก็อ่อนจ้ะ โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ พี่น้องจ๋า จะแม่นยายจิ๋วออนซอนพุ้น ทางหลังพุ้น ทางหลังยายจิ๋วพุ้นแม่นเบิดจ้ะพุ้น เห็นบ่หมู่จ้า เห็นบ่พุ้น สูงๆ พุ้น พุ้น แนมขึ้นไปสูงๆ พุ้น แม่นเบิดจ้ะ หลายแล้วพี่น้องจ๋า ยายจิ๋วเก็บกองกันไว้พุ้น กะต่ายายจิ๋วอยู่ข้างล่างพุ้น เก็บกองไว้ มาเก็บใส่ตาก่อนบัดนี้ นี่กองหนึ่ง พุ้นน่ะ ยายจิ๋วเก็บกองไว้ ได้กองบักใหญ่หนึ่งพุ้น น้องจ๋า มันซ้อนเนาะ กำลังอ่อนๆ พุ้นน่ะ นี่ เพิ่นกำลังออกดอกจ้ะนี่ เนี่ย ดอกเพิ่น อุ้ย อ่อนดีดี ดึงไปก็หอมหอมจ้ะ หอมกลิ่นกระเทียม เออ อุ้ย แสดงว่าจักหน่อยนี่ ป่าผักเสี้ยนฝรั่งสิขึ้นเต็มนี่ละจ้ะนี่ เพราะว่าหยังนี่ นี่ นี่ เบี้ยผักเสี้ยนฝรั่งนี่ เต็มเลยจ้ะพี่น้องนี่ นี่ เพิ่นบ่ทันใหญ่ กำลังออกจ้ะนี่ นี่ แม่นเบิดนี่ นี่ เนี่ย ผักเสี้ยนฝรั่งนี่ นี่ จักหน่อยนี่ อุ่นมาส่ำหนึ่งนี่ แม่นเบิดแล้วนี่ นี่ พุ้นเบี้ยน้อยๆ เพิ่น ผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ โอ้ย ยายจิ๋วฮู้แหล่งมันแล้ว ฮู้แหล่งป่าแล้วจ้ะ เอาละจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เต็มตาแล้วจ้ะ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อที่เข้ามาเก็บผักนำเปียโนยายจิ๋ว ที่มาม่วนๆ นำกัน ยายจิ๋วก็ตื่นเต้นเนาะ บางทีเสียงก็สิหลงไปแหน่จักหน่อย พี่น้องจ๋า พอแล้วพุ้น เต็มตาแล้ว อุ้ย กระเทียมฝรั่ง กระเทียมป่าจ้า หอมห่วยๆ ขอบคุณสุผู้สุคนนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า